ครับเราพาไปท่านไปชมพิพิธภัณฑ์ วัตถุโบราณ หลายชนิด ตามผมมาแล้วครับ พระพุทธให้โชคให้พร ดอกไม้งดงาม กราบพระธาตุอันเก่าแก่ที่สุด สาธุ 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 หม้อน้ำ น้ำต้น ของที่ใช้โบราณ เมื่อยุคก่อน ใส่น้ำ ไว้กิน ใส่น้ำต้นแล้วมันจะเย็นนะครับ มันจะเย็นเป็นเคลือบอย่างนี้ เคลือบเป็นสลายออกมาเลยครับ จัดถวายสังฆทานนะครับ เดิน บาทกับ ไม้สัก อันเก่าแก่มากครับเป็นต้นเดียวกันยาวมากเลยครับ กราบพระเจ้าทันใจนะครับ ลังต่อลังแตนครับ สมบุญบารมี กราบพระขอพรนะครับ
อาจารย์ถ่ายรูปได้เนาะ
ขอให้เราจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงมีอายุ นะ อันยืนยาวนาน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง สาธุสาธุสาธุครับ อนุโมทามิ พิพิธภัณฑ์วัตถุโบราณ เก่า พระเครื่อง มีมากมายนะครับ องค์พระสมเด็จ เป็นพระเก่าแก่วัตถุโบราณ ต่างเก็บไว้ที่นี่มากมายเลยครับ กระทะบูชาพระเครื่อง พิพิธภัณฑ์ของโบราณเท่านั้นเลยครับ เป็นแจกัน เป็นถ้วย หรือว่าพระเครื่อง ของโบราณ ไม่ว่าขวานไม่ว่า คอช้าง มีด พระเครื่องใหญ่หรือว่าเล็ก มารวมกันอยู่ที่นี่หมดครับ วัตถุโบราณ อันเก่าแก่ มาอยู่รวมที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ได้ชมพิพิธภัณฑ์พระเครื่องมากมายหลายรุ่นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงพบแต่สิ่งดีๆ จงมีแต่ความสุข ความเจริญสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขทุกคนนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ สวัสดีครับ